สนับสนุนโดยไฮลักซ์วีโก้แชมป์ CNG
เบาะแสต่างๆหรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณถูกโกงแล้วนะครับ รอให้ฟังนะครับที่ facebook.com/ คาหนังคาเขารถ022180889 ถึงแม้จะเป็น 15 นาทีก่อนเที่ยงคืนนะครับ พี่ๆ191ยังทำงานกันแข็งๆมากในค่ำคืนนี้เบาะแสส่งมาเยอะมาก SMS ก็ได้นะครับ 411 1466อย่าลืมพิมพ์ KK เว้นวรรคแล้วก็ส่งมาด้วย เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องการซื้อของในเว็บไซต์ ซึ่งมันถูกกว่าพี่ไม่ต้องมีหน้าร้าน แต่จะทำยังไงครับ ถ้าเกิดซื้อมาแล้วรู้ว่านั่นเป็นของปลอมและเงินให้เขาไปแล้วด้วยครับ
ครับก็ต้องแจ้งความอย่างเดียว
แค่นั้นเอง
ก็คือต้องแจ้งความแล้วก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะสืบสวนแล้วก็ สืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ
และถ้าเกิดสมมติว่าเราโอนเงินไปแล้ว
ครับ
แล้วของไม่ได้ครับ ซึ่งเกิดขึ้นเยอะมากในเว็บไซต์ต่างๆ
ครับก็มันก็คือการเราถูกฉ้อโกงนั่นเอง มันก็เป็นความผิด
อ๋อเป็นคดีฉ้อโกง
ครับมันก็เป็นความผิดตามกฎหมายอยู่แล้ว
นะคะ
มีโอกาสได้ตังค์คืนไหมครับท่านอย่างนี้
ก็อยู่ที่การกระทำความผิดเนี่ย คนนั้นเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน
ตามตัวให้เจอนะคะและส่วนใหญ่คดีที่โดนมักจะเป็นผู้หญิงซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมราคาถูกๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับกระเป๋าแบรนด์เนมใช่ราคาถูก
นะกระเป๋าแบรนด์เนมใบหนึ่งแบบ 3-4 หมื่นคนมาจากเมืองนอกราคาถูกเหล่านี้เป็นต้นก็เจอกันไปนะคะเอาละค่ะเราเปิดสายให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยโทรเข้ามาเล่าเรื่องราวของคุณได้แล้วก็ขอแรนดอมขึ้นมาสักหนึ่งสายนะคะลองเล่าสิคะว่าคุณเจออาชญากรทางเทคโนโลยีในเรื่องอะไรสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพูดดังๆหน่อยนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละครับต้อนรับเข้าสู่คาดังคาขาวครับอ่ะเรื่องราวของคุณเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ก็คือโดนถ่ายคลิปวิดีโอแบล็กเมล์ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วยังไงครับคืออันนี้คือมีคนมาจีบเหมือนกันแล้วก็มาขอให้ช่วยถ่าย
ค่ะค่ะก็คือ ค่ะ ก็คือแชทผ่าน สกายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่าจีบกันเป็นแฟนกันแบบเนี้ยค่ะ
ใช้
ก็คือคุย
ครับ
เวลา
กัน ขาประมาณ2 เดือนนะคะ
2 เดือนในการสร้างสายสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอเราเริ่มเปิดใจให้เขาก็เกิดการ
ค่ะ
ชักชวนให้มีการถ่ายคลิปขึ้นมาใช่ไหมคะ
ค่ะเปิดเผยค่ะค่ะก็เหมือนกันมีการเปิดเผยโชว์ว่าให้เราโชว์สัดส่วนเราส่วนเขาก็จะโชว์เหมือนกันนะคะ
โอ
ทีนี้ค่ะ
้ แล้วยังไงคะแล้วคลิปนั้นมันเกิดความเดือดร้อนกับเราอย่างไรคะ
ทีนี้เราค่ะ ค่ะค่ะก็คือเราเนี่ยโชว์จริงแต่เขาก็คือเป็นวิดีโอที่เอามาทำให้เราดูอะค่ะทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ สร้างเรื่องมาว่าเขาเนี่ยไม่สบายอะค่ะต้องเข้าโรงพยาบาล
ครับ
ให้เราเนี่ยติดต่อไปที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะช่วยเหลือเขา
ครับ
ค่ะ
จากนี้เรารู้แล้วล่ะว่าต้องไม่ใช่แน่เลยเพราะว่าเราก็เคยอ่านมาบ้างแล้วว่าถ้าจากมาเลเซียเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกสแกมเมอร์ค่ะเราก็ไม่ยอมโอนเงินนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้พอเราเงียบปุ๊บเนี่ย เขาก็ให้น้องสาวเขาอะค่ะซึ่งเคย add เราใน Facebook เข้าไปดูข้อมูลส่วนตัวเราใน Facebook อะค่ะ
ค่ะ
ส่งเมลมาหาเราอะค่ะว่า ถ้าเราเนี่ย ไม่โอนเงินเนี่ยไปให้เขาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกมา10,000 ดอลลาร์ค่ะประมาณ300,000นะคะ
โอ้โห
ค่ะบอกว่าถ้าเราเนี่ยไม่โอนเงินไปให้เขาเนี่ยเขาก็คือจะเผยแพร่คลิปเราไปที่ทำงานเราแล้วก็เพื่อนเพื่อนเราใน Facebook อะค่ะ
คุณขาแล้วสรุปคือคุณโอนเงินให้เขาไหมคะ
ค่ะไม่ได้โอนนะคะเขาคิดว่ายังไงค่ะ
แล้วเขาเผยแพร่คลิปของคุณใน Facebook แล้วในหมู่เพื่อนไหมคะ
ค่ะยังไม่ได้เผยแพร่ค่ะ
เหรอคะแล้วเรื่องนี้จบหรือยังคะ
ก็ตอนนี้เราก็ปิดค่ะเหมือนปิด Facebook ตัวเองไปปิดเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เปลี่ยน email address อะค่ะก็คือตอนช่วงแรกๆเรายังไม่เปลี่ยนเขาก็จะแบบส่งเมลมาตลอดในช่วง1 เดือนนะคะ
ค่ะ
อืม
ขู่ติดต่อกันมาประมาณ1 เดือนทั้งอีเมลทั้ง SMS ทั้งโทรศัพท์แบบนี้ค่ะก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนทุกอย่างอะค่ะ
โทษนะคะ คุณขาตลอดเวลาที่คุยกันแชทกันเป็นภาษาอะไรคะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษ
อืม
แล้ว
ค่ะ
ขอโทษจริงๆคุณคิดว่าเขารักคุณจริงไหมตอนนั้น
ก็คือตอนนั้นก็คือคิดว่าก็คงรักกันนะคะ เพราะว่าสำเนียงหรือภาษาที่เราใช้กันนั้นก็คือ honey เหมือนกับที่เราดูในทีวีเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือ
อืม
honey honey ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่ามันก็คงจริงจังนะอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแล้วค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
และเราความคิดตอนนั้นเราค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่มาเล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้ทุกคนฟังนะคะสวัสดี
ก็เหมือนกับว่า เรา ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดที่เราเล่ามา
ครับ
มันเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนบ้านทรายทองสร้าง20 ครั้งอ่ะ
ยังไงอะพี่
ก็พล็อตเดิมไงเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆไง
อืม อืม
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นร้อยๆพันๆไหมคะที่ผู้หญิงเจอแบบนี้ค่ะ
ครับ ก็มีเยอะมี
แล้วเท่าที่สังเกตนะคะเมื่อกี้เราเกริ่นไว้เป็นเรื่องจริงไหมคะว่าผู้หญิงที่มีสถานภาพดีๆในสังคมเนี่ยมักจะโดน
ครับ ครับ
แล้วก็มีคนบอกว่าผู้หญิงที่มีชื่อเสียง
ครับ
เป็นแบบตำแหน่งผู้บริหารสูงๆรวยๆในประเทศเนี่ยโดนเหมือนกัน
ครับ ครับโดนนะ
ค่ะ
ครับ
มาถึงตำรวจเลยใช่ไหมคะ
ก็มีมาแจ้งความ
ยังไงคะยังไง
ก็ลักษณะอย่างที่ประชาชนโทรเข้ามาเมื่อสักครู่
ค่ะ
คือหลอกให้ตายใจแล้วก็หลอกให้หลงรักแล้วก็จะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปแล้วก็ขอดูตัวดูสัดส่วนอะไรต่างๆแล้วก็ถ่ายแล้วก็เก็บไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเก็บไว้ก็เขาบอกว่าจะมาแต่งงานอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเคสล่าสุดก็บอกว่าจะมาแต่งงานด้วยแล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อเกษียณจะมีเงินมา1 ล้านเหรียญ1 ล้านเหรียญก็เยอะนะฮะ
30 ล้านบาทนะครับ
ครับ 1 ล้านเหรียญมาแล้วจะมาลงทุนแล้วก็จะมาขอนะครับแล้วก็เขาก็โชว์ พวกใบอะไรต่างๆให้เห็นหมดเลยว่าเขามีเงินมาจริงแต่ตอนนี้เขาติดอยู่ภาษีซึ่งภาษีเนี่ยมันต้องจ่ายก่อนเขาบอกภาษีต้องจ่ายก่อนแต่ก็จ่ายเป็นแสนนะเขาเรียกเป็นแสนแต่ก็ตังก็ทยอยโอนให้พอ2 ครั้งเนี่ยก็เริ่มเอะใจพอเริ่ม
เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้โอนเงินให้เป็นแสนแสน
โอนให้ เป็นแสนๆแล้ว
โอ้ค่ะ
ครับก็เพราะค่อนข้างมีฐานะแล้วก็สถานะทางสังคมค่อนข้างสูง แล้วก็โอนเข้าไปพอโอนเข้าไปก็เริ่มเอะใจพอเริ่มเอะใจเนี่ยก็เลยโทรมาหาบรรดาเพื่อนๆก็ปรึกษาให้โทรมาที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนั้นก็เป็นโชคดีว่าผมรับสายพอดี
ค่ะ
ก็พูดให้ฟัง ก็ใช้กระบวนการสืบสวนนะฮะแล้วก็แก้ไขแล้วก็ประสานกับตำรวจสากล นะครับจน คนนั้นเนี่ยหยุดไป
โอ
ก็แส้ดงว่ายังมีคำตอบสำหรับสาวอีกหลายคนที่ยังไม่กล้าที่จะเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับเขาแต่ตอนนี้กำลังแอบทุกข์อยู่
ครับ ครับ
ให้ติดต่อมาทางท่านเลยใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ติดต่อทางไหนได้ครับท่าน
ก็โทรมาที่เบอร์ 021422603
ครับท่านครับ
เป็นเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ซึ่งอยู่ที่กองผมเองเลย
ครับ
ค่ะ
สาวๆเมื่อกี้นี้ผมคิดเลขให้แล้วนะครับเพราะว่าตาหนุ่มคนนั้นเขาบอกกำลังจะรับมรดกมา1 ล้านเหรียญเท่ากับ30 ล้านบาทแต่ต้องเสียภาษีประมาณ100,000ก่อน
400,000 กว่า
ออกมา400,000 กว่า
แต่ทยอยส่งได้
นั่นก็คือ 10,000 เหรียญนั่นเองนะถ้าเขามี1 ล้านเหรียญผมว่า 10,000 เหรียญไม่น่าจะยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นคิดเลขนิดนึงตั้งสตินิดนึงน่าจะช่วยได้ครับ
ครับ
ค่ะและถ้ามีปัญหาก็โทรแจ้งในรายการวันนี้ที่ 191 หรือว่าจะติดต่อไปที่ท่านผู้กำกับก็คือกองบังคับการตำรวจที่ดูแลทางด้านอาชญากรทางเทคโนโลยีนะคะ
ครับ
ครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้กำกับมากที่มา
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ช่วย
ครับสวัสดีครับ
ผู้หญิงและผู้ชายทุกคนที่โดนหลอกนะคะรักลวงหลอกด้วยโลกไอทีค่ะ
เอาละครับช่วงหน้าเรามาดูนะครับว่าในค่ำคืนนี้มีเบาะแสอะไรบ้างยอดสถิติ SMS หน้า Facebook ของเรามีขนาดไหนและยังอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ทุกคนให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยจับตาดูไว้ให้ดีนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นรายงานพิเศษแกะรอยแก๊งรับบริจาคเคยเห็นไหมครับมีแก๊งมาเคาะหน้าบ้านคุณอยากได้ของเก่าๆอย่างนู้นอย่างนี้เพื่อเอาไปบริจาคไปมอบต่อให้คนลำบากที่วัดแต่จริงๆแล้วของนั้นมันวิ่งไปคนละทางกับวัดเลยช่วงหน้าเรามีสกู๊ปพิเศษมาฝากกันด้วยสักครู่เดียวครับ